สวัสดีครับผม DJSEVEN Channel นะครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเก็บหอยกัน ไปดูกันว่าวิธีการเก็บหอยนะครับของผม เราไปเก็บกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละครับวันนี้เรามาบุก
มาบุกบ่อปลาจับหอย
บ่อปลาเลยนะครับ
ไปทางโน้น
ลุยครับนี่ไปหาหอยกันนะ คลิปนี้ค่ำๆค่ำคืนก็
หอยขึ้นนะหอยขึ้น
มาส่องหอยนะส่องหอย
พอปล่อยแบบนี้โอ้ยเหมือนมันรู้ตัวว่าไม่ได้อะไร
ดูนะครับ
หอยขึ้นนะครับค่ำคืน
สักอย่าง
ค่อยๆย่างติล่ะ
ค่อยๆนี่ ใช่ไหมนะ ไม่ใช่ ยังไม่เจอหอยนะฮะยังไม่เจอหอย
มาส่องหอยนะมาส่องหอยนะครับกลางค่ำคืนนะครับ
ไหน
ฟังคนนู้น
ที่บ่อปลานะสวนปลา
พูดเยอะๆหน่อยเซเว่น
นะ
พูดเยอะๆหน่อย
ตัวเยอะหน่อยนะ
การไลฟ์สดเราต้องพูดเยอะๆอย่าให้เขาเห็นภาพอย่างเดียว
หอยอะไรครับนี่หอยอะไรครับ
หอยอะไร
หอยอะไร
หอยโข่ง
หอยโข่งนะครับหอยโข่งนะครับ
หอยโข่ง
อยากกินหอยก็ต้องมาส่องดูนะครับ
หอยต้องมารังหอยนี่ได้แล้วครับ
เนี่ยได้แล้วครับลงไปแล้วนะครับ เจอเหยื่อแล้วนะครับได้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ได้แล้วหนึ่งครับได้แล้วหนึ่ง
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่ง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองอ๋อมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ
ใช่
ไหนไหนไหนส่องดูหน่อยนี่คือหอยนี้นะ
นี่ครับหอยนะ
นี่จะเป็นหอยแบบนี้เห็นไหม ไปครับลุยต่อ
โอ้โหเบลอเทอเลย นั่น
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ อ๋อมันจะเกาะตา
เกาะตามหญ้าตามอะไร
นู่นอีกตัวนึงนั่น
มหญ้านะครับ ตามหญ้าตามอะไรเนี่ยมันจะมาเกาะ
นั่นแหละ
มันจะขึ้นนะครับ
ซ้อนดีๆนะครับเผื่อจะได้ปลาสักตัว
พอเราตกไม่ได้
คืนนั้นเราก็ได้แล้วครับ
<laughs> นี่รอบกลางคืนรอบกลางคืนแล้วรอบกลางวันก็เขาตกปลาเสร็จ
คืนนั้นเราได้แล้วครับปลา 1 โลกว่า
เราก็มาหาหอยนะ
คืนนั้นเราก็ได้ครับ ตัวละโลกว่าครับ
มือสนิท
ไม่ใช่หอย หอยที่นี่มันจะดำๆนะ
หอยดำเหรอที่นี่
<laughs> นี่ครับ
โอ้แสดงว่าหอยนี้
มันจะดำครับหอยดำครับ
ที่นี่หอยดำนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
อ๋อ
นี่ครับหอยดำ
โอ้ยตกไม่ได้
ไอ้นี่เอาไปทำอะไรครับ
นั่น
เอาไปทำลาบทำก้อยอร่อย
ทำลาบ หอย ลาบหอยนะครับหอยนี่ก็เอาไปทำลาบ ก็ได้ทุกเมนูอะเนาะ
ได้หลายเมนูฮะ
ทำได้ทุกเมนูใช่ไหมแกงก็ได้ใช่ไหม
ได้หลายเมนูแกงก็ได้ครับแกงเหลืองก็ได้
แกงได้นะครับ โอ้ ไอ้นี่มันธรรมชาติใช่ไหม
ครับธรรมชาติ
ธรรมชาติ ไม่ใช่ว่าเขาเลี้ยงไม่ใช่ไหม
ไม่ครับธรรมชาติเลย
อ๋อ อันนี้เป็นหอยธรรมชาตินะครับพี่น้อง แล้วก็มาบุก
มาดึกต้องมาดึกครับมาหัวค่ำมันหอยมันไม่ขึ้นครับ
อ๋อ หอยนี่ต้องดึกๆต้องดึกๆนะครับมันจะขึ้นมา
ธรรมชาติของหอยนะ
ถ้าหัวค่ำไม่มี
ธรรมชาติของหอยนะครับ
มันต้องให้ปลานอนก่อนอ่ะมันถึงจะขึ้นนะ คลิปนี้มาหาหอยนะครับเพื่อนๆ
ใช่ ก็ไม่มี
นี่ได้มาถุงหนึ่งครับ แล้วก็ หอยใหญ่มาก
หอยใหญ่ไหม พอดีฝ่ามือครับ
หอยใหญ่ หอยใหญ่ด้วย
ฝ่ามือปิดพอดีครับ
หอยดำด้วยนะ ดูดำปีเลยครับหอยเนี่ย
หอยยังไม่ล้าง
โอ้โหหอยใหญ่ด้วย
หอยพอดีฝ่ามือปิดครับ
ดูนี่ครับได้มาถุงหนึ่งแล้ว
เดี๋ยว